ล่าสุดกรมการค้าต่างประเทศมีการออกมาระบุนะคะว่าอยู่ระหว่างการเร่งมาตรการในการป้องกันการสวมสิทธิสินค้าไทยที่ส่งออกไปที่สหรัฐ เบื้องต้นตอนนี้มีสินค้าเฝ้าระวังอยู่ที่ 49 กลุ่มรายการ และมีสินค้าเฝ้าระวังเพิ่มเติมด้วย จะมีการพิจารณาเป็นสินค้าเฉพาะเจาะจงเป็นกลุ่มใหญ่เพื่อไม่ให้กระทบต่อภาพรวมการส่งออก ฟังเสียงของท่าน อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศค่ะ
เฝ้าระวังกลุ่มเพิ่มเติมนะคะก็คาดว่าอีกรวมทั้งหมดนะคะจะเป็น 65 รายการกลุ่มสินค้าอีก 224 พิกัด HS Code เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะออกประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างที่เราทำการบ้านกับทางศุลกากรสหรัฐอยู่ค่ะณเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะคะทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนงานค่ะแล้วก็ที่หลังจากที่เราได้หารือกับทั้งหน่วยงานของทางสหรัฐก็ดีแล้วก็หน่วยงานภายในประเทศของเราเองก็ดีนะคะได้รับความร่วมมืออย่างมากๆนะคะตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าทุกภาคส่วนในประเทศไทยเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการปกป้องนะคะปกป้องทั้งเรื่องมาตรการตอบโต้แล้วก็ปกป้อง ทางการค้าเนี่ยเพื่อสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือป้องกันไม่ให้สินค้าไทยเนี่ยถูกสวมสิทธิ์